ว้ายพี่น้องเอ้ยเมฆไข่นี่ยเมฆไข่ไ่พี่น้องนี่ปฮากินน้ำแกงใส่กินน้ำแกงใส่สบายดีป้าลุงไหมฮะสบายดีสบายดีป้าลุงป้าลุงเอ้ยยสบาดี วันนี้กกมอหลายตึกอะสทักทายสบายดีได้สวัสดีพี่น้องเมื่อสุกุสุคนเนาะแล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ภางลาวแล้วก็พี่น้องอยู่ภางไทยรวมพี่น้องอยู่ต่างประเทศนทําที่ติดตามฮับชมซองของมาตั้งแต่เนาะ แล้วก็ทักทายสบายดีเนี่ยแรกๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพอเมื่อวันนี้กะคอยกะสิพาพี่พาน้องไปหาคุดเคล็ดเนาะเพราะหาเพอแล้วเพอครั้งหน้ากะเอามื่อวานพี่น้องคโคหอยคุดกระปูเอาก้อนกแนวเน่าเมื่อนี้นะอไม่น้องเต้นนะคะหาเมื่อกินแรงพี่น้องเอ้ยว่าสิได้เพื่อนแกก็ไปติดตามครับชมเดี๋ยวพี่น้องเนาะกาไปน้องเต้นก็ไปได้มาผพอดีนะพี่น้องเอ้ยมาทิมงานกับแม่น้องกิฟบแล้วกาสาวโน่เพราะว่าแต่หึงเราไม่พอดีพี่น้องเอ้ยหากัำมาพออีกตอนนี้เนาะกาไ่น้องเต้นกะไปก่อน ก่อนที ite, ่แม่น no like well, ้องเตนจะไปก็แม่น้องเตนกนขอขอบคุณเนาะเอ็ซีทุกท่านที่มาเป็นกครื่งใจแม่น้องเตนเนาะแม่นางเต้นขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องอันเพื่อเข้ามาบ่วงไม่ไหมก็พากที่สามกดไลค์กดแชร์เด้อพอได้มีกครื่งใจคลิปต่อไปเนี่ยตอนนี้ก็แม่นางเตนก็ได้ไปหาคุกกี้ก่อนเพราะว่าเขาไม่ต้องกริบกับอันซาโดลงมือแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แม่น้องเตนก็ได้ยังมหันต์ม่แต่น้อยและได้บ่แม่แะน้อยบ่ได้พี่น้องเอ้ยสบายดีมาเด้อมาหาพี่นัมเบียด้วยพี่น้องเด้อ หาเครือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะเพราะว่าอันน่ะอันดินมันยานสุมมันน่ะดินมันแห้งแล้วก็เลยเพิ่นได้มาหาเครือพี่น้องเอ้ยพูนันแม่นกกงกินพิ่นใส่มานเพิ่นได้บ่เด้ใส่มานเลยใส่ดีพี่น้องพูดได้หอยได๋ไี่หอยโคหอยบ่เมาหอยค่ะเมาหอยโอ้ส่งละได้เนาะได้ดอกนี่งที่มันบักใหญ่มหนุ่ยยิ่งใหญ่ๆถึงมันเดินเนาะเขียดก็เอาเอาคู่อันทุกี้นี่เอาสัวเขาเด้ออือหือมาเอาเด้อเดี๋ยวแม่งแตกได้ลงมือก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาก็ ได้หลายหน่วยละหอยไม่ต้องกิ๊บเพีนกะได้หลายหน่วยได้ไอ้เห็ดหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปขอแดงขอแดงเออเออไปอีีกนะ่ตัวแรกแห่งบอมาเลยเพศษน้อยมีอีกบ่มีอีกเอ้ยสามตัวสามตัวจุ๊จุดจุ๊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 จุไปอยไปอยไป สี่ตพี่น้องเอ้ยมันเทมันวาบาดนีคตัก็เ้มงนี่ฮลโยห้าหกตัวผู้ม่งนี้นะอืมอืมอืมน่าักน่าันมาดเลยน่ารักน่ารักมาเลยโซ่ตุ่ ไปมาแล้วสามตัวลชบนี่ล่ะเมาไปมาแล้วเดี๋ยวยขย n h ปึ้นอะไรเป็ลสาระกันอาออันนี้ก็รอยกป๊อกออไปแล้วไป,ปล้ไลค์ยอะ โมก็เห็นเอาเห็นเอาเห็นไหมเห็นเอาเห็นเอา ตอนนี้ก็มกตคือหังคําแล้วี่นอยคือหังคําล่ําไปจะจอยนี่โอมันพนอย ตอนนี้กะไปน้่งแต่งกะหญ้าแล้วคุดเคยพี่น้องเอ้ยเห็นคู่กับปูก็คุดกระปูนี่วาซิมีว่าคู่กระปูแดงพี่น้องเอ้ยคุ้งแล้วไปน้องเอ้ยว่ามัดหยามมัดลำเมันดีสอนเ่วพี่น้องเอ้ยโตคู่นะ Ơi, cầm lâu cầm không, được, không được nữa yam tay nó sẽ kết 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 tay kết kết cắt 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 kết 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 cái gì kết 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 吧，对。 แต่นี่ก็ได้คงอีเลฟน้องเอ้ยกระปูกะโอเยเกยก็เกย์มันโคบพี่น้องเอ้ยปตัวนี้น้อยโคเก่งเลยเดี๋ยวแม่เปลี่ยนก็ได้่ยออมมาก่อนเอาเป็นตัวแม่พี่น้องเอ้ยนี่เป็นตัวแม่นี่กระโตไม่ค่อยเยอะไปแล้วนะเพราะลูกมันพี่น้องเอ้ย นีต่ตอนนี้ก็ได้คุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยกระปูแมงแต็แกนะจกปรากฏว้ายพี่น้องเอ้ยแม่ไข่นี่แม่ไข่นี่พี่น้องนี่ป้าตัวนี่ไข่อยู่อันกระเตวมันพี่น้องเอ้อย,ขย,ยออไข่ได้ยยไหมไข่อยู่ยยกระเตลวลนะ ตัวนี้น้อยตัวพอดีแกงเลย้อยกอเพ่อี่ขุดมาแล้วเนาะมีบอล็กน้อยนี่เนาะโอ้โอ้โอโอ้มอย่างอีตัวหนึ่งขาเ็สง sọc tô sọc ôi sọc tô ôi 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 sọc sọc tô hầm hình đi tệ được rồi sọc tô ngồi dầm nó đi phần đề, hoa lé uh, không ô ừ. oh, mà nó đi không

điếu buồn thiếu ơi เพราะว่าตอนนี้กะพี่น้องเอ้ยไม่ต้องเต่งก็ได้ยาหนะหาเคล็ดพี่น้องเอ้ยหาคู่กระปูนะกะแม่ต้องเต่งก็ได้มือก่อนกะคอยก็ไม่ได้เฮืยเย็นยได้พี่น้องเอ้ยมือลุ้นกันอยู่เพิ่นเนาะกะของไม่ต้องกิเกศะแม่แต่น้อยกะไม่ได้เย็นเนาะกะตอนนี้กะแม่ต้องเต่งก็ได้มือก่อนกะมือพ่อแม่ต้องเต่งอยู่เพิ่อนพวกเราพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะไม่ต้องเต่งก็ได้แางมอห์แคมบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยอันนั้นเป็นบ้านใหญ่เนาะ เพราะตัวน,นี้เป็นบ้านแม่แตัแตนพี่น้อยทางเฮาเข้นก็เแต,น,น,แตน,นก็ได้ย่างมือก็เอ๊ะพอน้ำผู้พาเอ็นเอ๊ะพอนะพอนะมองก็แล้วงเอนเง็นย่น ตอนนี้กาไม่ต้องแต่งกาได้หยางมาฮอดเธอรแล้วพี่น้องเอ้ยกาอากาศมังกาสีฮ้อนๆในพี่น้องเอ้ยมันนี่กากาไม่ยังแต่งก็ได้ฮอทเทิร์แล้วกาไม่ยังแต่งเขอพี่น้องเย้มกระปูไม่ยังแต่งเนาะเคลียไม่ยังแต่งกาไม่หลายเป็นเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไม่ยังแต่งก็ได้โชว์เสือกระสามก่อนเคลียเคลียไม่ค่อยหลายเป็นเลยเออ่ากระแดงมั้งละกามีหอยฉลามน้อยและกระปูแดงพี่น้องเอ้ย กะไม่งติดกะมีเห็นกระตั้นนะพ่อแม่เดี๋ยวไม่งติะเสซน้ำไว้กนพี่น้องเอ้ยเมนี้หากินไม่ค่อยได้เลยพี่น้องเอ้ยเพราะแดดมันหอนโหดเนาะเดี๋ยวแม่งติดกะได้แซนคี้นดินออกก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากระปูกะเขาว่าก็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 มันไข่ยุกเตีวเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้กาเพอด็กินเพล่กิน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 ป้งฮะกินแขงใส่กินแกงใส่สบายดีปะลุงเนี่ยสบายดีสบายดีปะลุงปะลุงเอ้สบายดีปะลุงสบายดีปะลุงกินเ้าเเจ้าเจ้กินแงใส่ ลูกะกำลังกินเป็ดเลยพี่น้องเอ้ยว่าไปซื้อน้ำแข็งใส่เข้ามาขาเจ้านะเคืองันที่แม่ต้องแตนจะเซื้อแกงซื้อกะปูแดงกะเฮ็ดพี่น้องเอ้ยไหนเฮ็ดเฮ็ดขนาดนั้นนะอันนี้กะเป็นเฮ็ดกระตันพี่น้องเอ้ยนเฮ็ดอันนี้เป็นเฮ็ดนางฟ้านะนี่แก่เฮ็ดเฮ็ดกันกระตันที่แม่ต้องแตนเอามาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยแม่ต้องแตนก็จะแกงสื้อกะปูแดงนี่ เริ่มค้ำแล้ว <fic flown S 1> พ ER. ี่น้องเอ้ยตัวนี้แกไม่ต้องแต่งก็ได้ตัดตีนเห็ดกับพี่น้องเอ้ยเห็ดนางฟ้านะเพราะว่าสามหนุ่มพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแมงเตียนวิ่เวาตะการแต่ว่าจะเป็นเชือกแกงลูกไม้แต่ว่าแมงแต่ยไม่ได้หาลูกไม้มาพี่น้องเอ้ย นม่งเต็หาพวกกระเงก็คิดแล้วม่เตมอะไเแก่้กยงก็คุิดแก่ฮิแตนแมงเตได้เซน,น,น้ำไปแ้วแล้วน่น้อยตอนนี้แก่แม่งเต็มก็ได้หั่นแล้วแล้วน้อแมงเต็ก็ได้ล้างก่อนขน กาแล้วน้อยกิน,นเพิ่งนะกิน้ำแข็งแต่ไม่กินเปลเง็นอะไรหลังล้างเสื้อยนะเพราะว่าแม่เปล่นให้มาค้างโง ปลาปูก็มีนะมอ่างแล้วอยู่องมันคือเตว่าละคีดเกิดไม่ลายได้เพเอ้ยหน่อยเดียวนะปูกระสรับ ตัวผู้ดิแกงไม่ถูกกันตอนนี้ก่แม่งตงแต่งตก็ได้ล้างแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยกระปูกระเพืก,ก็ได้ในน้อยเดียวน้อเดียวแมงแต่งตก็ได้เอาน้ำซื้อก่อนพอแมงแต่องตอ้อมเพื่อก็พี่น้องเอ้ยอ้อมเพื่อป่วยก็ยังเอาเฮ็ดอเช่นน้ำก็ได้ซื้อประมาณนี้แหละซื้อบโบลาณประหลาดเช่นอเอ้ย นนี้กาแม่งแต่งก็ได้ปรุงเขิงก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าวงเงินเพื่อจะได้จำมาคิดด้วยนี่ตอนนี้กาแม่งแต่งได้เสริมเขิลพี่น้องเอ้เสริมคิดก็เพราะว่าวงเงินจำมาคิดเลยพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วกาแม่งแต่งก็ได้ค้างขึ้นกนพี่น้องเอ้ยไผ่กระลุกพอดีเลยหม้อพุ่กาแม่งแต่งก็ได้เอาเฮ็ดลงนะตอนนี้กาหม้อกระปูก็ได้พุ่แล้วพี่น้องน้ำกระลืมแห้งเนี่ยไม่งแต่งก็ได้เอาเฮ็ดลงก่อน ว่าน้ำแหง้งเนาะก็คือว่าเราแม่งเต้นซื้อน้ำลายตึกับเดีย๋ยวลงสิมมืงก็เพืน่นอุ่แสบบอ ทิมแล้วกับเป็ดแต่แซ่บแต่พี่น้องเอ้ยเด็กสักน้อยยังป่งนะตอนนี้กะแมงแตงก็ได้ปง่งหม้อกับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกระซุกแล้วเนาะวิธีปง่งหม้อพี่น้องอันนี้แกะป่งแล้วแล้วพี่น้องมแมงแตงก็ได้ตักเสือทอยก็ เพราะแมงแต่งกันจะต้มมันป่านะต้มป่าไว้ให้พวกให้พวกไปได้กินเห็ดพี่น้องแม่งก็ต้มปลาดุกตจนนึงเือขึนเดี๋ยวแมงแต่งอะไรตากกับเลยแกงจนน้ำจนแห้งนะแม่งเตง ตอนนี้กะแมงแตงก็ได้ t a กแล้วนะพี่น้องกะไมาเด้อพี่น้องมากินข้าวแรงน้ำเดือดเด้อวันนี้กะเพราะว่าน้องพรุ่งนี้ก็น้องพงุงจากกอนไปการเคลียรพี่น้องเอ้ยแถวกลางหน้านี่แหละตอนนี้ก,พกดดะพี่หนึ่งเขาสดให้ป้าดุงกินข้าวนะ,ะ,ะล่ะปลาลุงก้อยนะปะลาลุงเ้ยลุงปลาลุงก้อย

อันนี้กับน้องพรานนีมาตกันเพได้บุเคลน้องพนีได้ได้ชวปลาลุงกินข้าวหน่องาเแกงเองแกงกระปุกชิลเตตันมาละน้อย่คในปลุงข้าวน่ะปลงกินข้าวเด้อปลาลุเลยปลโอย น้องเด็กหญิงคาพี่น้องเออน้องใหงม่หรือไงฮึแล้วน้องหญิงคาน้องใหม่เออน้องใหม่เล็กนมอ่ะเพราะว่าคนกินกาไม่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขากินอิ่มแน่น่ะเพราะว่าตอนนี้กาพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนกาได้กินข้าวแล้งหญ้านะ พอยกาคลิปนี้ก็เอาลซัมนี้เพล่ยอีคลิปหน้าพอกันไหมแมงเตียนก็ขอข้อมุกขบเจอหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามครับชมซ่องของแมงเตียนตลอดมาเนาะแมงเตียนก็ขอขอบใจหลายๆลายเพื่อเข้ามาเบิ่งก็ไม่ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แมงเตียนเนี่ยพลอยมีกำลังใจคลิปต่อไปเนี่ยตอนนี้กายแมงเตียนก็ขอโตไปห้าหน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันฮอนเนาะอากาศมันก็ฮอนแล้วพี่น้องเอ้ยนีนนะ